กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมพลเอกเลิศรัตน์ รัตนวานิช สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่นวุฒิสภา ขออนุญาตนำเรียนเสนอรายงานการพิจารณาศึกษา ของคณะกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่น ต่อที่ประชุมวุฒิสภาดังนี้ โดยที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 มาตรา 258 จ ด้านการศึกษา ได้บัญญัติให้มีการดำเนินการปฏิรูปประเทศด้านการศึกษา ให้ครอบคลุม ให้เด็กเล็กได้รับการดูแลและพัฒนาก่อนเข้ารับการศึกษา เพื่อเด็กเล็กได้รับการพัฒนาร่างกาย จิตใจ วินัย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ให้สมกับวัยโดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย ให้ดำเนินการตรากฎหมายเพื่อจัดตั้งกองทุน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ให้มีกลไกและระบบการผลิตคัดกรองและพัฒนา ผู้ประกอบวิชาชีพครูและอาจารย์ ให้ได้ผู้มีจิตวิญญาณของความเป็นครู ให้มีความรู้ความสามารถอย่างแท้จริง ได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสม กับความสามารถและประสิทธิภาพในการสอน รวมทั้งมีกลไกสร้างระบบคุณธรรม ในการบริหารงานบุคคลของผู้ประกอบวิชาชีพครู ตลอดจนให้มีการปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนทุกระดับ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนได้ตามความถนัด และปรับปรุงโครงสร้างของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อบรรลุเป้าหมายดังกล่าว โดยสอดคล้องกันทั้งในระดับชาติและระดับพื้นที่ คณะกรรมาธิการได้พิจารณาเห็นว่า แม้ว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะสามารถจัดการศึกษาได้ แต่ยังไม่สามารถจัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามเป้าหมายการศึกษาได้ โดยเฉพาะเด็กเยาวชนและประชาชนในท้องถิ่น มีความต้องการโอกาสทางการศึกษาอย่างเสมอภาค เท่าเทียม และทั่วถึง ในขณะที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีข้อจำกัดในด้านการดำเนินการ ได้แก่เอกภาพในการจัดการศึกษา ความอิสระ ความคล่องตัวในการบริหารจัดการ โครงสร้างการบริหาร มาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน การเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ของประชาชน และการนำระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัย มาเป็นเครื่องมือในการสร้างโอกาสความเท่าเทียมในสังคม ในการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร ครูบุคลากรที่เป็นหัวใจสำคัญของการจัดการศึกษา ยังไม่ได้รับการพัฒนาอย่างเท่าเทียม ให้มีความเข้มแข็งทางวิชาการ หลักสูตร กระบวนการจัดการเรียนรู้การส่งเสริมประชาชนให้มีความตระหนักรักท้องถิ่น และกลับคืนสู่การพัฒนาท้องถิ่น ตลอดจนกฎหมายระเบียบปฏิบัติที่ยังไม่เอื้อต่อการจัดการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คณะกรรมาธิการจึงได้พิจารณาศึกษาเรื่อง บทบาทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กับการปฏิรูปการจัดการศึกษาของท้องถิ่น เพื่อให้ทราบถึงสภาพปัญหา ตลอดจนมีข้อเสนอแนะแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆ เพื่อการปฏิรูปการจัดการศึกษาท้องถิ่นเป็นไปในทิศทางที่เหมาะสม สอดคล้องกับบริบทในแต่ละพื้นที่ อันจะนำไปสู่การจัดการศึกษาท้องถิ่น ที่สามารถแก้ไขปัญหาและตอบสนองความต้องการ ของประชาชนในท้องถิ่นได้อย่างแท้จริง บัดนี้คณะกรรมาธิการได้พิจารณาศึกษาเรื่องดังกล่าวเสร็จแล้ว กระผมขอมอบหมายให้นายณรงค์อ่อนสะอาด ประธานคณะอนุกรรมาธิการติดตามและเร่งรัดการปฏิรูปด้านการปกครองท้องถิ่น เป็นผู้นำเสนอรายงานการพิจารณาศึกษา ต่อที่ประชุมเพื่อพิจารณาต่อไปกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณท่านประธานคณะกรรมาธิการครับ